JYP ออกมาขอโทษประเด็นชุดดาฮยอนและแชยองของวง TWICE JYP Entertainment ออกมาขอโทษประเด็นชุดฮันบกของดาฮยอนและแชยองวง TWICE เพลง Sweet to Me ที่ดันไปคล้ายกับวง Blackpink เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดาฮยอนและแชยองหนึ่งในสมาชิกวง TWICE ได้ทำโปรเจกต์ Melody Project ปล่อย เอ็ม วี ล้อเลียนเลนนะและพักจินยองนะครับในเพลง Sweet to Me นั่นเองนะ หลังจากนั้นไม่นานนะครับทางสไตลิสต์ของวง Blackpink ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ เอ็ม วี ดังกล่าวผ่าน Instagram ของเธอนะครับพร้อมแนบข้อความระบุว่าเอ๊ะนั่นมันชุดที่ฉันออกแบบนี่นาทำไมมันไปอยู่ใน เอ็ม วี นี้ได้ยังไง ซึ่งชุดดังกล่าวนะครับเป็นชุดฮันบกประยุกต์ที่สไตล์ของวง Blackpink ได้ออกแบบใน เอ็ม วี ของเพลง How You Like That นะครับที่ถูกปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบ นั่นเองนะมันค่อนข้างคล้ายและเหมือนมากๆเลยนะและล่าสุดนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับทาง JYP Entertainment ต้นสังกัดของ TWICE ได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าประเด็นชุดฮันบกของดาฮยอนและแชยองที่ใส่ใน เอ็ม วี นะครับนั้นเนี่ยพวกเราซื้อมาจากบริษัทอื่นนะครับที่ขายชุดฮันบกและไม่ทราบจริงๆว่ามันคล้ายกันเราขอโทษจากใจจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราได้ทำการอธิบายขอโทษกับสไตลิสต์แล้วและจะระมัดระวังให้มากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ